วันนี้พี่เก่งมาแนะนำวิธีการสั่งลายสินค้าเพิ่มเติมแบบง่ายๆนะครับผ่านระบบหลังร้านนะครับ อันดับแรกนะครับผมลูกค้าจะสังเกตได้เลยว่าจะเห็นปุ่มนี้ที่เป็นสั่งลายสินค้าเพิ่มเติมนะครับ พอหลังจากนั้นน่ะลูกค้ากดเข้าไปได้เลยครับ วิธีสั่งลายนะครับตัวอย่างรูปลายสินค้าลูกค้าสามารถไปหารูปเป็นตัวอย่าง mock up แบบนี้ได้เลยนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บลูกค้าใส่ชื่อลายสินค้าได้เลย อันนี้อาจจะสั่งเป็น iPhone หก Plus เจ็ด Plus ได้หมดเลยนะครับเจ็ด Plus นะครับ ตรงนี้นะครับประเภทการอัพไฟล์ลูกค้าสามารถอัพเป็นรูปหรือว่าอัพเป็นลิงก์ก็ได้นะครับโดยที่เลือกตรงปุ่มนี้สองปุ่มนี้ได้เลยนะครับ นะครับลูกค้าเลือกไฟล์ที่ต้องการจะสกรีนนะครับ อ่าพอลูกค้าเลือกเสร็จลูกค้ากดอัปโหลดได้เลยพอหลังจากที่ลูกค้ากดอัปโหลดเสร็จนะครับมันจะมีหน้าต่างเตือนว่าสำเร็จแล้วลูกค้าเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ ประเภทสินค้าลูกค้าก็เลือกครับว่าลูกค้าอยากได้เป็นตัวเคสด้านเคสใสเคสใสพรีเมียม เคสอุปกรณ์เสริมลูกค้าสามารถเลือกตามนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยเราจะ scroll หาดูก็ได้หรือว่าเราอาจจะพิมพ์ก็ได้ครับเพื่อที่คล่องตัวมากขึ้นนะครับ โอเค iPhone เจ็ดพัน นะครับเคสด้าน Full Case อันนี้สต็อกมันจะบอกสถานะหมดเลยนะครับ อ่ะสมมติว่าเราเลือกเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ อ่า พอหลังจากนั้น เราเลื่อนลงมาดูด้านล่างสรุปรายการสั่งซื้อมันจะมีตัวอย่างบอกหมดเลยครับว่า เราสั่งอะไรไปประเภทไหนนะครับราคาเท่าไหร่จำนวนกี่ชิ้นเราสามารถเพิ่มลดตรงนี้ได้เลย แล้วก็วิธีการเช็คนะครับรูปดาวน์โหลดอันนี้คือไฟล์ ที่เราอัปโหลดไปเพื่อให้ทางโรงงานสกรีนนะครับว่าตรงไหม และตัวอย่างรูปสินค้าตรงหรือเปล่าอันนี้ลูกค้าสามารถ recheck ได้เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าลูกค้าจะเอาที่อยู่ใหม่หรือเอาที่อยู่ในระบบที่เราคีย์ข้อมูลเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ที่อยู่ผู้รับลูกค้าพิมพ์เลย ที่อยู่นะครับพิมพ์ได้หมดเลยนะครับ และอันนี้ก็คือ แบบไฟล์ที่ ของอ่าแบบไฟล์ผู้รับและผู้ส่งอันนี้ก็คือเป็นจ่าหน้าพิเศษสำหรับลูกค้าที่ทำรูปมาเพื่อที่จะเพื่อที่จะแปะแล้วไม่เหมือนใคร ลูกค้าสามารถกดปุ่มตรงนี้เลือกได้เลยนะครับ พอหลังจากนั้นลูกค้ากดปุ่มถัดไปได้เลย เมนูนี้นะครับต้องการรูปรีวิวสินค้าจากทางร้าน ถ้าเรากดปุ่มนี้เนี่ยทางโรงงานเนี่ยจะถ่ายรูปตามหน้าบิลแล้วจะส่งเข้าไปในทางไลน์ให้ลูกค้าได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบการจัดส่งได้เลย วิธีการชำระเงินเรามีเยอะมากตอนนี้เราพัฒนามาไม่ว่าจะเป็นการเติมเครดิตในระบบออนไลน์หรือแม้กระทั่งโอนเงินตัดบัตรเครดิตแม้กระทั่งผ่อนเราทำได้หมดเลยยกตัวอย่างเช่นออเดอร์นี้เราจะทำเป็นการโอนเงินนะครับ โอเค อันนี้คือสรุปยอดทั้งหมดนะครับว่าตรงไหมสามารถ recheck ได้เลยนะครับ กดยืนยันชำระ มันจะมารอที่หน้าดำเนินการ โอนกับชำระเงินอ่ะเราดูเลยตัวนี้มันจะเป็นชื่อของลูกค้าที่เราใส่เข้าไปเลขที่บิลนะครับ แล้วเรากดแจ้งโอนได้เลยนะครับ เราก็เลือกธนาคารอีกรอบก็ได้ ถ้าเกิดเราอาจจะเปลี่ยนใจหรืออะไรก็ตาม และลูกค้าก็กดเลือกไฟล์ และลูกค้าก็ใส่จำนวนเงิน อันนี้ก็คือ สองร้อย นะครับ พอลูกค้ากดอัปโหลดเสร็จ ระบบมันจะย้ายมาอยู่ที่ที่รอตรวจสอบนะครับ นี่เลยลูกค้าจะเห็นเลขบิล เห็นสรุปวันที่สั่งซื้อวิธีการโอนเงินประเภทการชำระ ยอดชำระ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจว่าเราโอนไปแล้วสลิปถูกไหมลูกค้ากดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นรูปเลย อ่า แต่ถ้าลูกค้าอัพผิดลูกค้าสามารถกดแจ้งโอนอีกครั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือทำเมนูเมื่อกี้ใหม่ได้เลยครับ อันนี้ก็คือปุ่มแก้ไขยกเลิก อันนี้คือลูกค้าลูกค้าสามารถจัดการได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกไฟล์ใหม่หรือทำอะไรใหม่ ลูกค้าสามารถทำได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการสั่งซื้อคร่าวๆนะครับผม ถ้าสงสัยตรงไหนก็คือสามารถแอดไลน์ หรือว่าทักมาสอบถามทางน้องแอดมินได้ตลอดเวลาเลยนะครับ